ครับวันนี้ได้มีโอกาสแวะมาที่ร้านส้มตำอมรานะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวกินมื้ออะไรเสร็จเขาก่อนเพราะเพราะว่าก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
ส้มตำเป็นส้มตำปูปลาร้าครับเส้นส้มตำกรอบมาก
เพื่อนยังยาวเลย
อร่อยรสชาติได้ใจจริงนะครับ
ก็เสร็จแล้วเสร็จกินเสร็จนี่ก็กลับแล้วกินแต่ข้าวอย่างเดียวก็
แซ่บ
ข้าวอย่างเดียว
มากๆเลย
ข้าว
นะ
ก็กลับ
มีโอกาสเรามามาชิมดูครับปตทหนึ่งหนึ่งนะครับถ้าท่านแวะมาที่บางละมุงนะครับร้านดาบเบียร์นะครับ
รู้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 ว่ากินขอกินข้าวก่อนขอกินข้าวขอกินข้าวยังไม่ได้กินเลย
ส้มตำอมรา โคตรอร่อยนะไม่ได้อร่อยธรรมดานะครับ ดูนะครับ เส้นมันนี่กรอบมากเลย
นี่
ยอดเลยครับเดี๋ยวเราไปดู มาลองดูตำไทยครับตำไทยอันนี้อันนี้ตำลาวอันนี้ดูตำไทยอันนี้ตำไทยนะครับ ตำไทยก็จะมีส่วนประกอบของกุ้ง แล้วก็เป็นส้มตำอันนี้จะออกรสหวานนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกตำไทยนะครับ
ถั่วฝักยาวส้มตำไทยใส่ถั่ว
ตำไทยใส่ถั่ว
ตำลาวใส่ปลาร้า
ตำลาวใส่ปลาร้า
อ่า
ตามบทเพลงนั่นเลยครับแต่ ขึ้นชื่อมากครับอร่อยแบบ อื้อหือ สุดยอดจริงๆอันนี้แค่เมนูส้มตำนะครับมาลองดูอีกเมนูหนึ่งครับอันนี้เมนู อันนี้เมนูอะไรเนี่ยมีแต่เห็ด
ต้มแซ่บ
อ๋อเขาเรียกว่าต้มแซ่บครับเนี่ยมี
มี
เห็ดมีเห็ดมีกระดูกหมูอ่อน
มีกระดูกหมู
กระดูกอ่อนน้ำซุปบวก บวกหอยก็เห็ดนะครับ เนี่ย
ปูม้าไข่ด้วย
นี่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้รสชาติอันนี้คือต้มแซ่บนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูรสชาตินะครับ ดูก่อนว่าร้อนป่ะอ๋อจะร้อน อืมท่านผู้ชมท่านครับ เห็ดนี้จะนุ่มแล้วก็ออกออกรสชาติของ มันกลมกล่อมมากเลยครับอร่อยมากนี่ครับต้มแซ่บสุดยอดนะครับอมราบางละมุงนะครับแวะมานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเยี่ยมร้าน
ไม่ปลาร้า ปลาร้า เอออ๋อท่านท่านบัลลังก์เอาปลาร้าไป
ท่าน เพื่อนธง ร้านอมราเพื่อนธง
ประธานไม่ถนัดปลาร้าประธานไทย
ผมมาเจอส้มตำปูปูม้าสดๆนะครับเมื่อกี้มันยังกระดิกขาอยู่เลยนะ
กินได้หมด
วันนี้ผมมาครั้งแรกเนี่ยผมจะลองชิมว่ามันรสชาติอร่อยแค่ไหนนะ
มันวิ่งรอบจานแป๊บหนึ่งแล้วนะปูอ่ะ
เดี๋ยวลองเลยนะ อืม มันจี๊ดมากๆนะ อันนี้เจอข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆอืมต้อง
กินยังไง
กินยังไงข้าวเหนียว
คนกินข้าวเหนียวเป็นต้องปั้น ลูกกลมๆเป็น มันเข้ากันแบบแปลกพิลึกกึกกือ
อร่อยมากมาก
สุดยอดครับพักเที่ยงกับเสียงเพลง มาชิมเองวันนี้การันตีอร่อยแน่นอนครับเชิญครับ
ตะเวนชิม
ขอบคุณมากครับพี่ธง